ไปแล้วว่า สืบเนื่องจากที่พรรคประชาธิปัตย์ ได้ตัดสินใจว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ ภายใต้เงื่อนไข สภาวะแวดล้อมในปัจจุบัน ไม่สามารถเป็นคำตอบให้กับประเทศได้ และสิ่งที่บ้านเมืองของเรากำลังต้องการก็คือการปฏิรูป เป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับที่เราใช้คำว่าปฏิรูปประเทศไทยกัน พรรคประชาธิปัตย์ก็จึงตัดสินใจว่า เราจะ ได้ดำเนินการในการไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ครับขอบคุณครับ เราไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะว่า
ถ้าคุณยังยอมรับเสียงประชาชนไม่ได้ คุณจะปฏิรูปอะไร ประชาชนเท่ากับหนึ่ง
ขอบคุณครับ
คุณแพ้เลือกตั้งเพราะตัวคุณเองดูถูกประชาชน
ขอบคุณครับ
มันไม่มีใครโกงหรอก รัฐบาลคุณโกงคุณเคยแก้ปัญหาไหม
ขอบคุณครับ
หยุดวาทกรรมการโกงได้แล้ว
นี่คือตัวอย่างว่าทำไมประเทศต้องปฏิรูปครับ
คุณข่มขู่คุกคามคนอื่นได้ แต่คนอื่นทำอะไรคุณไม่ได้ไง
เพราะว่านี่คือรูปแบบของคู่แข่งขันของพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เคยเปิดโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามา
ผมไม่ใช่คู่แข่งขันผมคือประชาชน ผมคือประชาชน
แสดงความคิดเห็นต่างๆได้นะครับ เราจะเห็นว่ากิจกรรมนั้นของเราเนี่ยจะถูก
ผมคือประชาชน
รบกวนมาตลอดนะครับ โดยการมา สร้างปัญหาให้กับเวทีของเรา ซึ่งนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไม เราถึงบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นธรรมไม่ได้เพราะมีกระบวนการแบบนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราตัดสินใจไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง เราก็บอกว่าภารกิจของเรา นี่ไม่ได้จัดฉากนะครับ ภารกิจของเราก็คือ เราจะขับเคลื่อนพรรคให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิรูปประเทศไทย ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า แม้ว่าขณะนี้กระแสการปฏิรูป ได้รับความสนใจ ได้รับการตอบรับสูงมากในทางสังคม แต่เนื้อหาสาระของการปฏิรูปเนี่ย ยังมีการพูดกันค่อนข้างจะน้อย ซึ่งเมื่อมีการพูดกันค่อนข้างจะน้อยก็จะทำให้เกิด ความไม่เข้าใจว่าในที่สุดเนี่ย ความสำเร็จของการปฏิรูปเนี่ยต้องอาศัยเครื่องมือกลไก และองค์กรใดบ้างในการขับเคลื่อน มีความเห็นต่างแน่นอนนะครับในมุมของกปปสในมุมของรัฐบาลในมุมของนักวิชาการในมุมขององค์กรธุรกิจว่ากลไกการปฏิรูปจะเป็นอย่างไร แต่พรรคประชาธิปัตย์เราเชื่อว่า ไม่มีการปฏิรูปใดที่จะประสบความสำเร็จ หรือจะยั่งยืนได้หากฝ่ายการเมืองไม่เข้าใจประเด็นการปฏิรูปและหากฝ่ายการเมืองไม่มีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะปฏิรูป เพราะสุดท้ายวันนี้ที่เราจะพูดถึงหลายมาตรการกันหนีไม่พ้นการใช้อำนาจการบริหารการใช้อำนาจทางนิติบัญญัติซึ่งก็คือกระบวนการทางการเมืองนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตว่าจะต้องใช้เวลาช่วงต้นสักนิดหนึ่งเกริ่นนำให้เห็นว่า ในระบบทั้งหมดที่เราพูดถึงการปฏิรูปนั้นปัญหาหลักๆคืออะไร และผมได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่นะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์มีแนวทางที่จะต้องดำเนินการในการปฏิรูปเจ็ดด้านด้วยกัน แล้วก็วันนี้ที่จะเริ่มต้นก็คือด้านแรก เพราะว่าได้ใช้เวลาในช่วงสัปดาห์แรกของปีนี้ในการไป สืบค้นข้อมูลในการไปพบปะกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมเริ่มต้นก่อนว่าที่เราจำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปประเทศ ผมสรุปสั้นๆว่าการเมืองทุจริต เศรษฐกิจเหลื่อมล้ำ และสังคมไม่เป็นธรรม นั่นหมายความว่ากระบวนการการปฏิรูปเนี่ยจะต้องครอบคลุมทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเราจะดูลงไปให้ลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เรียนว่าถ้าเราดูว่าการเลือกตั้งนั้นก็นำไปสู่การได้ผู้ที่มีอำนาจ ที่จะมาจัดการบริหารประเทศ แล้วก็สภาพปัจจุบันก็คือต้องยอมรับว่าเกิดสภาพการกระจุกตัวของอำนาจและผลประโยชน์ เป็นที่มาของการทุจริต เป็นที่มาของความเหลื่อมล้ำ เป็นที่มาของความไม่เป็นธรรม ขณะเดียวกันสภาพสังคมเป็นอย่างไรนั้น สื่อและการศึกษาเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากต่อพฤติกรรมของพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะทำหน้าที่ใดๆก็ตามในสังคม เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแนวทางที่ผมได้นำเสนอเนี่ยก็คือจะมีการปฏิรูปทั้งหมดเจ็ดด้าน หนึ่ง ซึ่งเราจะพูดกันในวันนี้เป็นการเฉพาะคือการขจัดการทุจริตคอร์รัปชัน สอง ก็คือจะปฏิรูปกระบวนการในเรื่องของการเลือกตั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าเราได้คนดี คนสุจริต คนมีความสามารถเข้าไปบริหารประเทศผ่านกระบวนการที่สุจริตเที่ยงธรรม สาม เราก็ต้องมีการปฏิรูประบบราชการและการกระจายอำนาจนะครับ สี่ ก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งจะต้องไปลดความเหลื่อมล้ำต่างๆในสังคม ห้า นะครับ จะมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ซึ่งจะครอบคลุมไปถึงเรื่องปัญหาของตำรวจ ซึ่งเป็นองค์กรสำคัญในแง่ของกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำ หก ก็คือการปฏิรูปการศึกษา และก็ด้านที่เจ็ด คือการปฏิรูปสื่อ ย้อนกลับไปดูนะครับ ที่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเขียนแผนผังในเรื่องของ